สวัสดีครับจากร้านอุปกรณ์ Garmin ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวสายสแตนเลสสำหรับ Garmin Fenix นะครับที่เป็นรุ่นตระกูลที่เป็น Quick Release นะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนสายให้ดูนะครับก็เริ่มแรกให้ถอดตัวสายของเก่าที่เป็น Quick ออกนะครับก็วิธีถอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือดึงสลักแล้วก็ปลดขึ้นมาได้เลยทั้งสองด้านนะครับแล้วต่อมาก็เอาสายเหล็กที่ทางร้านจำหน่ายนะครับใส่เข้าไปเป็นตระกูล Quick เหมือนเหมือนกันเลยครับล็อกเข้าไปแบบนี้ครับก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ทางร้านมีขายนะครับจะมีอยู่สองแบบตัวนี้จะเป็นลายแบบนี้นะครับก็จะเป็นบานพับแบบตัวล็อกแบบนี้แล้วก็หลังจากใส่แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับก็ค่อนข้างสวยครับใครที่อยากได้สายนาฬิกาที่เป็นทรงสปอร์ตเป็นสายสแตนเลสก็สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะครับทางร้านมีจัดจำหน่ายครับก็วิธีการปลดสายของตัวนี้นะครับคือให้ใช้เครื่องมือถ้าลูกค้ามีเครื่องมือสามารถตอกออกตรงบริเวณพินรูนี้ได้เลยครับถ้าทางร้านไม่มีถ้าทางลูกค้าไม่มีเครื่องมือก็ให้ไปที่ร้านนาฬิกาครับสามารถที่จะให้ช่างเขาสามารถตอกตัวพินออกได้ครับก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ